เพราะว่าโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหม
อืม ค่ะ
สังเกตไหมว่าธุรกิจทั่วไปเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยถูกไหมเพราะฉะนั้นจะดีไปกี่ปีนั้นเราเราบอกไม่ได้แต่
ใช่
แต่ทำไมผมมาทำนี้เพราะว่าผมเนี่ยผมมีโอกาสได้มาอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง
อืม
อ่านหนังสือเอ่อ เอ่อที่ว่าเงินสี่ด้านของโรเบิร์ตคิโยซากิก็บอกว่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นไปเนี่ยโลกมันจะเกิดธุรกิจลักษณะเครือข่าย จะเข้าเข้าสู่ยุคเครือข่ายที่ ที่ว่าบูมสุดขีดกับเครือข่ายเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันทุกอย่างไม่ว่าก็เป็นเครือข่ายหมดเลยถูกไหม
อืม ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นโลกมันจะเข้าสู่ยุคของธุรกิจลักษณะอย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายผ่านทางเน็ตอะไรต่างๆมันเป็นเครือข่าย ก็เลยมาทำ ธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายอีกทาง แล้วพอได้มาเจอเจอบริษัทเนี้ย บริษัท J&C เนี่ยเป็นเป็นธุรกิจเครือเครือข่ายที่ว่าภายใต้การนำของดรสมชายหัตถลีหาเนี่ย
ท่านได้เข้ามาตรงนี้นานหรือยังอะคะ
เข้ามาตั้งธุรกิจเนี่ยมองตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด
อืม
แล้วเห็นความเป็นไปได้ตั้งแต่ปี ห้าสิบ
อ
เพราะปีห้าสิบ
ืม
เนี่ยมันเกิดเป็นห้างเป็นเป็นเป็นจอยมาร์ทขึ้นมาแล้วก็มาชัดเจนตรงที่ว่า ประธานเนี่ยได้มีการซื้อที่ดินไปทั่วประเทศตอนนี้
อืม
ซื้อไปหลายๆจังหวัดที่มีสนามบินขึ้นลง
อื
แล้วที่ดินหาดใหญ่เนี่ยผมก็เป็นคนที่ไป
ม
ไปหาทำเลแล้วก็ได้ที่ดินนี้มา
ทำเลตรงนั้นท่านมองยังไงอะคะตรงนั้น
มองว่าเรามองว่าแถวนั้นเนี่ยมันจะมีห้างของ ต่างๆอยู่
อ่า
เราจะหาทำเลที่ใกล้ๆกับห้างต่างๆเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเราจะมี
อืม
จุด จุดขายของเราเนี่ยเราห้างเราเป็นห้างที่เปิดขึ้นมาเนี่ย เราจะแบ่งผลประโยชน์ให้กับผู้บริโภค
อืมแล้วก็ในส่วนของห้างเนี่ยคะเอ่อมูลค่าโครงการเท่าไหร่นะคะการก่อสร้าง
โครงการคิดว่าหน้าแต่ละสาขาก็น่าจะเกือบอ่าเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะเกือบเกือบเกือบร้อยล้านบาท
อืม
หาดใหญ่เนี่ยประมาณเกือบเกือบร้อยล้านบาท
อืม
สาขาอื่นจะประมาณสักหกห้าหกเจ็ดสิบล้านประมาณเนี้ยแต่ที่นี่เนี่ยจะสร้างเป็นสามชั้น
อืม
นะประมาณเกือบเกือบร้อยล้านบาท
อืมพื้นที่เท่าไหร่เลยนะคะ
พื้นที่นี้ไม่ไม่ต่ำจาก หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร
หนึ่งพันห้าร้อยตารางเมตรอืม
แล้วก็จะมีชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นห้องประชุม ถามว่าทำไมต้องมาประชุมประชุมเพื่อว่าให้ทุกคนมารับทราบว่า ทุกคนจะได้รับผลประโยชน์อย่างไร
งานของห้างนะคะสำหรับผู้ที่สนใจจะเข้ามาร่วมกับห้างจะต้องมีขั้นตอนในการติดต่อตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ในขั้นแรกเนี่ยก็คือเข้ามาศึกษาก่อน ก็คือมาดูรูปแบบของของระบบตรงนี้ว่าการที่เราเข้ามาเนี่ยปัจจุบันนี้ผมได้ซื้อแฟรนไชส์มาแล้วเนี่ยผมก็ขยายแฟรนไชส์ให้กับใครก็ได้ที่ต้องการ เข้ามา เป็นหุ้นส่วนห้างเข้ามาเป็นเจ้าของคนหนึ่ง
อืม อืม
เข้ามาดูรูปแบบว่าเอ๊ะแล้วเข้ามาเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไร
อืม
ธุรกิจตรงนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่แตกต่างกับทั่วไปเป็นธุรกิจที่ว่าเราไม่ต้องแบกของไปขาย นะเราขายแฟรนไชส์ความขายความเป็นเจ้าของห้าง เมื่อทุกคนเข้ามาเนี่ยก็มาซื้อมาใช้จ่ายเนี่ยทุกคนได้แฟรนไชส์ไปก็ไปขยายต่อต่อต่อไป
อืม
กลุ่มกลุ่มของ ทุกๆคนก็เข้ามาซื้อใช้ที่นี่ นะนั้นผลตรงนั้นเนี่ยผลผลต่างที่ว่าเงินเงินทุกหนึ่งร้อยบาทที่เราจ่ายไป
อืม
ปกติที่เราไปซื้อของห้างทั่วไปเนี่ย หนึ่งร้อยบาทเนี่ย เราจ่ายไปเนี่ยสินค้าจริงๆจากโรงงานแค่ประมาณแค่สี่สิบบาท
อืม
ผลต่างที่หกสิบบาทหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเราก็จะนำมาแบ่งสรรปันส่วนให้กับใน ทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับห้าง นะ มาแบ่งให้กับผู้บริโภคที่มาซื้อแฟรนไชส์มาเป็นหุ้นส่วน
อืม
นะอยู่ในระบบด้วยระบบแผนการตลาด
ตอนนี้ดำเนินการถึงขั้นไหนแล้วคะ
เรามีการเปิดตัวเรื่องห้างเนี่ยเมื่อวันที่ สิบหก
อืม
กันยายนที่ผ่านไปเนี่ยที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ที่มอนะท่านประธานได้ประกาศไว้ว่าจะเริ่มต่อเสาเข็มเนี่ยอยู่ที่เดือน เดือนสิบเอ็ดหรือเดือนสิบสองเนี่ย
อ๋อเร็วๆนี้นะค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยจริงๆจริงๆก็จะได้ ต่อเสาเข็มแล้วแต่ว่ามีการแก้ไขแบบเพื่อให้ ทีแรกจะสร้างเป็นสองชั้นแต่มาดูแล้วว่าคนหาดใหญ่เนี่ยเยอะ
อืม เยอะค่ะ
ก็เลยเพิ่มเป็นสามชั้นมีการแก้ไขแบบใหม่
อืม
เพื่อที่จะรองรับคนจำนวนมากขึ้น
อืมหาดใหญ่ตรงนี้ในการทำธุรกิจนี่ยังไงบ้างคะท่าน
ผมมองว่า ธุรกิจนี้ เป็นธุรกิจที่ยังไงก็ ไปได้ดีเนื่องจากว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราจะต้องใช้กันทุกวันอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมฮะไม่ว่าจะ เกิดวิกฤตยังไง น้ำจะท่วมหรือมีวิกฤตอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็หนีไม่พ้นจะต้องอาบน้ำแปรงฟันถูกไหม
อืมใช่
สินค้าเราต้องซื้อต้องใช้อยู่แล้ว
กิจวัตรประจำวัน
เมื่อบริโภคเมื่อมาบริโภค สินค้าถ้ายังซื้อตามห้างเดิมๆทั่วไปก็ไม่ได้รับผลตอบแทน แต่ถ้ามาซื้อที่
อืม
J&C เนี่ยมันจะมีผลตอบแทนเป็นเงินคืนกลับมา ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นคนก็จะมาซื้อในใน ในช่องทางที่มีผลประโยชน์
อืม
มีเงินคืนมีผลประโยชน์
อืม
ในการทำงานเนี่ย ผมจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยผมผมอยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า ถ้าเปรียบเทียบในการปลูกพืช
อืม
เราต้องมองหาเมล็ดพันธุ์ก่อน เราต้องมองว่านี่คือเมล็ดพันธุ์ที่ ที่มันโตได้ นะเป็นเมล็ดพันธุ์แบบพืชล้มลุก
อืม
หรือว่ายืนต้น นะถ้าพืชล้มลุกเนี่ยถึงแม้เราทุ่มเทกับมันยังไงเนี่ย มันก็ไม่เติบโต ใหญ่โตได้ถูกไหม อ่าเป็นพืชล้มลุกเนี่ยยังไงมันก็ไม่ใหญ่โตแต่ถ้าเป็นพืชยืนต้นเนี่ย ถ้าเราเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ใช่เนี่ยมันจะเติบโต ถ้าเราเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ใช่แล้วเนี่ยทีนี้เราก็มาศึกษาว่า
อืม
แล้วเราจะปลูกมันยังไง แล้วผมมองว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจที่ เป็นธุรกิจศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด มันเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่เราสร้างมานะมันสามารถที่จะตกทอดไปถึงลูกยุคลูกหลานของผมได้ผมมองว่ามันเป็นทรัพย์สินนะ อยากจะฝากถึงนักธุรกิจ ในหาดใหญ่นะนักธุรกิจเพื่อนๆด้วยกัน อยากจะฝากถึงว่าวันนี้เนี่ย ธุรกิจ หลายๆอย่างอาจจะดีอยู่แต่ท่านแน่ใจหรือว่าธุรกิจของท่านเนี่ยจะดีไปถึงยุค ลูกหลานของท่าน
อืม
โดยที่ไม่ผันแปรตามโลกใบนี้ และโดยเฉพาะในปี ปีห้าแปดเนี่ย นะประเทศไทยก็เข้าสู่ เอ ซี นั่นความผันแปรจะมีการเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนผมเองเนี่ยผมได้มองเห็นว่าธุรกิจ J&C เนี่ยจะเป็นช่องทางที่ ที่ทำเป็นธุรกิจเนี่ยสามารถขยาย นะขยายได้ไปทั่วประเทศไทย ไปทั่วอาเซียน
อืม
แล้วต่อไปไปทั่วโลก โดยที่ผมไม่ต้องเป็นคนลงทุนเองเพราะผมแค่ซื้อแฟรนไชส์ความเป็นเจ้าของระบบ นะด้วยเงินไม่มากแต่ผมก็เป็นเจ้าของห้างทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ
อืม
หรือไปทั่วอาเซียนหรือไปทั่วโลกต่อไป เมื่อเครือข่ายผมเนี่ยแตกตัวขยายไปทั่วประเทศ ไปทั่วอาเซียนไปทั่วโลก ทุกท่านลองคิดดูว่าเครือข่ายผมเนี่ยเดินเข้าไปซื้อสินค้าไม่ว่าสาขาไหนเนี่ยผมจะมีรายได้โอนเข้าบัญชีแบบไม่รู้จบนะ
อืม
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากถึงนักธุรกิจด้วยกันว่าวันนี้เนี่ย โลกใบนี้กำลังมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น นะแล้วผมเองก็ได้มองเห็นมาแล้ว นะท่านลองมาศึกษาดู ผมก็ยินดีที่จะให้ข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ J&C